แล้วก็ต่อมานะครับในข้อที่ห้าเนี่ยเขาให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนพิเศษตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือวันที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินค่าตอบแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรองประธานสภาสมาชิกสภาเลขานุการนายกและเลขานุการสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ในวงเล็บ ห้าในข้อที่ห้านะครับ ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนพิเศษเนี่ย ตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือวันที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับก็หมายความว่าถ้าเป็นนายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็นับตั้งแต่วันเลือกตั้งเลยแต่ถ้าเป็นรองนายกเนี่ยนะครับ นายกเป็นผู้แต่งตั้งนายกอาจจะเข้ามาได้รับการรับรองแล้วปฏิบัติหน้าที่แล้วมาแต่งตั้งรองนายกในภายหลังซึ่งก็จะทำให้รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้รับค่าตอบแทนรายเดือน เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งเงินค่าตอบแทนพิเศษต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับนายกนะครับก็จะได้รับตั้งแต่วันแต่งตั้งนั่นเองนะครับ วรรคต่อมานะครับ วรรคต่อมาก็คือให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือวันที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วแต่กรณี นะครับตรงนี้ก็หมายความว่า กรณีของสมาชิกสภาเนี่ยเขาก็จะได้รับเงินค่าตอบแทนตั้งแต่ ตั้งแต่วันเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับเป็นสมาชิกเนี่ยก็มีผลตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ ซึ่ง ในตำแหน่งประธานสภารองประธานสภาเนี่ย ก็จะได้รับ เงินค่าตอบแทนตั้งแต่วันที่มีการแต่งตั้งก็คือเขามีการประชุมสภาแล้วมีการเลือกประธานสภา นะครับแล้วก็เลือกรองประธานสภา เลขานุการสภาในภายหลัง ซึ่งแต่งตั้งเมื่อใดเนี่ยก็จะได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนตั้งแต่วันนั้นนะครับตั้งแต่วันที่เขามีการ แต่งตั้ง หรือมีการเลือกประธานสภาเลือกรองประธานสภาหรือเลขานุการสภานั่นเองนะครับมีคำสั่งตั้งแต่เมื่อใดก็ได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนตั้งแต่วันนั้นนะครับ